สวัสดีค่ะ พี่ม้ากับน้องโนนะคะ น้องโนก็เป็นกระต่ายพันธุ์มินิลอบนะ หูน้องก็จะยาวๆหน่อยนะคะ นี่ปกติที่บ้านก็จะเลี้ยงน้องแบบปล่อยเลยนะคะ น้องก็จะวิ่งเล่นอยู่ทั่วบ้าน แล้วก็นอนอยู่ทั่วบ้านเลย คลิปนี้ก็จะมา เปิดบ้านน้องกระต่ายนะคะ พอดีเพิ่งจัดโซนใหม่ให้น้อง เดี๋ยวไปดูกันว่าเลี้ยงกระต่ายเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ งบประหยัดมากบอกเลย มุมแรกก็จะใส่เป็นกล่องกระดาษไว้ให้น้องนะคะ ซึ่งน้องก็ค่อนข้างที่จะชอบมากเลยทีเดียว แต่สำหรับกระต่ายบ้านไหนที่ค่อนข้างจะซนเอาสักหน่อยก็ไม่แนะนำนะคะ จะแนะนำเป็นพวกบ้านดินเผา เพราะว่าถ้าใส่เป็นกล่องเนี่ยน้องอาจจะกัดแทะได้นะคะ ซึ่งน้องโนก็ไม่ได้ซนนะคะ เท่าที่ใส่มาหลายวันกล่องก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีการกัดแทะแต่อย่างใดก็ถือว่าผ่านค่ะ มุมต่อมาก็จะเป็นมุมหญ้าแห้งนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็น พวกหญ้าแห้งไว้ให้น้องกินนะคะ เอาไว้ใกล้ๆน้องมากที่สุด ถัดมาก็จะเป็นมุมขวดน้ำน้องนะคะ ก็จะใช้เป็นไซส์ใหญ่ แล้วก็ใช้เป็นตะกร้านะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ตรงนี้จะเป็นลวดไว้สำหรับล็อกขวดน้ำนะคะ แล้วก็จะใช้เป็น ขวดที่เติมน้ำไว้จนเต็มนะคะ เพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนัก แล้วก็ใส่เซรามิกข้างในไว้อีกอันหนึ่ง ขวดน้ำนี้เราก็ต้องเช็คดูบ่อยๆนะคะ ว่าน้ำมีการไหลปกติไหม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาหารแล้วก็หญ้าแห้งของน้องนะคะ อาหารที่ใช้ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นสมาร์ทฮาร์ทของกระต่ายโต ก็ค่อนข้างดีนะคะ มีส่วนผสมของหญ้าด้วย ก็ให้น้องกิน แล้วก็รู้สึกว่าน้องก็ชอบมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนอาหารให้น้องไม่แนะนำให้เปลี่ยนปุบปับนะคะ ให้เปลี่ยนโดยการผสมอาหารใหม่กับอาหารเก่าเข้าด้วยกัน แล้วค่อยๆลดปริมาณอาหารเก่าลงนะจ๊ะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะใช้เป็นที่คว่ำแก้วนะคะ ราคา หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ไม่แนะนำให้ใช้เป็นห้องน้ำขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้องโตมาเราก็ต้องเปลี่ยนอีก เพราะฉะนั้นใช้เป็นแบบนี้จะคุ้มกว่า ชามอาหารก็จะใช้เป็นดินเผากับเซรามิกนะคะ ให้มีน้ำหนักน้อยน้องจะได้ไม่คว่ำชามอาหารทิ้งนะคะ สำหรับพื้นก็ใช้เป็นเสื่อปกติเลยนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนที่ชอบกัดแทะก็แนะนำเป็นพื้นชนิดอื่นๆนะคะ อุปกรณ์เสริมนอกจากนี้ก็จะมีเป็นหวีไว้สำหรับแปรงขน แล้วก็เป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยาสามัญประจำบ้านกระต่ายด้วย อันนี้คือต้องมีติดบ้านไว้นะ
Remember when I told you no matter where I go.